ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการห้องข่าว เก้าสิบสาม ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาและรีรันเวลา เก้านาฬิกาสิบนาทีถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ เรดิโอเบตง ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช โดยทีมข่าว สวทเบตง
เขื่อนบางลางงดการระบายน้ำ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้หลังเกิดน้ำท่วมพื้นที่ท้ายน้ำค่ะคณะอนุกรรมการบริหารจัดการน้ำเขื่อนบางลางได้พิจารณาหยุดการระบายน้ำของเขื่อนบางลางอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาเป็นระยะเวลาสามวันตั้งแต่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้เนื่องจากเกิดฝนตกหนักในพื้นที่ท้ายน้ำส่งผลให้เกิดอุทกภัยเป็นวงกว้างค่ะดังนั้นเขื่อนบางลางยะลาจึงได้พิจารณาหยุดการระบายน้ำทุกช่องทางเพื่อบรรเทาสถานการณ์และลดผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นกับประชาชนในพื้นที่ท้ายน้ำทั้งนี้คณะอนุกรรมการจะติดตามและประเมินสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเพื่อป้องกันและลดความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นต่อประชาชนในพื้นที่ท้ายน้ำต่อไปค่ะ
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว เก้าสิบสาม ได้ใหม่ ในวันและเวลาเดียวกันนี้ ทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ เรดิโอเบตง ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช